สิ่งที่เราต้องภาวนาคืออะไรสิ่งที่เราต้องภาวนาคือภาวนารู้ไม่ใช่ภาวนาคิด มันคิด ปล่อยให้เป็นเรื่องของคิดนะ ฉันแค่รู้เฉยๆอย่าไปหยุดอย่าไปห้ามอย่าไปตามเราก็ภาวนาสิ่งที่ อยู่กับสิ่งที่ไม่ต้องคิด ฝึกรู้สิ่งที่ไม่ต้องคิด ฉันไปภาวนาหมายว่าทำยังไงจะให้เกิดขึ้นภาวนารู้บ่อยๆรู้บ่อยๆรู้บ่อยๆทีนี้ ถ้าเราฝึกรู้ใหม่ๆโดยไม่มีหลักเลยเนี่ยมันจะรู้แบบล่องลอยใช่ป่ะ ตัวรู้เราเนี่ยเดี๋ยวก็ไปรู้นั่นเดี๋ยวก็ไปรู้นี่เดี๋ยวก็ไปรู้นู่นรู้ เดี๋ยวก็ไปรู้ที่อื่นเดี๋ยวก็ไปรู้ตารู้หูรู้จมูกรู้ลิ้นรู้กายรู้ใจรู้คิดรู้นึก พอเราไปรู้อย่างนี้รู้มากเข้ามาเข้าไอ้ตัวรู้ที่เรารู้อยู่น่ะ มันยังแยกตัวเองไม่เป็นมันก็รู้นักเข้านักเข้ามันจะไม่เข้าไปรู้แล้วมันจะเข้าไปเสพ เนี่ยต้องดูดีๆนะแรกๆมันเข้าไปรู้ก่อน แต่พอไม่มีหลักนะ ไม่มีหลักไม่มั่นคงกับตัวเองนะเฮ้ย ก็รู้ว่ามีหลักพี่เอาสักหน่อยวะ <laughs> เอาสักหน่อยแรกๆมันจะแค่เอานิดนึงไม่มีอะไร เอาอีกนิดนึงไม่มีอะไรสักพักหนึ่งเกิดอาการแล้ว นี่คือเรียกว่าถ้าเราจะให้มันถ้าคนไหนนะคนไหนปฏิบัติธรรมอย่างลัดสั้นและตรงแล้วเร็วที่สุดอยู่กับรู้เลย อยู่กับภาวะรู้เลย แต่ว่า จิตของคุณจะต้อง ไม่มีความเกลียด สิ่งใดๆแล้วก็ไม่ได้มีความชอบสิ่งใดๆแล้วก็ไม่มีความต้องการเอาสิ่งใดๆคุณอยู่ได้ไหมไอ้ความรู้สึกที่จิตที่มันไม่ได้เกลียดสิ่งใดเอาสิ่งใดชอบสิ่งใดรักษาสิ่งใด รู้มันเฉยๆและฉันไม่ได้รู้สึกจะต้องทำอะไรเราก็ต้องหาสิ่งที่มันเป็นที่เกาะก่อนไง เอามาให้มันมาเกาะก่อน แต่ว่าสิ่งที่เกาะไม่ใช่สิ่งที่จะเอาเข้าใจป่ะ จากไหมสิ่งที่เราจะเกาะเนี่ยหมายความว่าเราก็เอาไอ้ตัวรู้เนี่ยมาเกาะภาวะเหล่านี้ก่อน เขาเรียกว่าภาวะอะไร ภาวะที่มันเป็นภาวะปัจจุบันที่เป็นของจริง พุทธะคืออะไรผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยเกาะสายรู้ไว้ อะไรก็ตามฉันแค่เกาะว่าฉันได้รู้แล้วพอแล้วฉันสิ่งที่ฉันจะรู้มันจะดีไม่ดีไม่สน ฉันไม่เลือกไม่เลือกจิตจะทำได้ไหมจิตที่มันมีความกรุณาจิตที่มีความเมตตาจิตที่มีความเคารพจิตที่มีความรักทุกเรื่อง ไม่เกลียดอะไรเลย แต่ก็ไม่ได้ชอบอะไรเลยด้วย นั่นถ้าจิตแบบเนี้ย ไม่ได้มีความเคารพทุกเรื่อง มีความอ่อนน้อมต่อทุกเรื่อง มีความรักต่อทุกเรื่องแต่เป็นตัวของตัวเองด้วย ไม่ได้ไปเอาความสิ่งต่างๆมีความสงสาร ทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีก็ตาม เนี่ยก็ว่าจิตที่มีเมตตาอัปปมัญญา มีเมตตาไม่มีประมาณ ฉันมีความรักกับทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้อย่างที่เขาเป็นเนี่ย ไม่ใช่อย่างฉันมีความรักกับทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้อย่างที่ฉันต้องการให้เป็น ถ้าเรารู้สึกอย่างเงี้ยคุณจะเข้าถึงภาวะจิตเดิมแท้แบบนั้นไม่ได้เพราะจิตเดิมแท้เนี่ยพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เคารพพระธรรมคือเคารพสิ่งที่เป็นแบบนี้ ของทุกๆอย่าง